นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับพอดีมื้อนี้มาซื้อขุยบักพร้าวนะครับไปชำ ต้นตอรากไทรนะครับเลยเห็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะเลยถ่ายเพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับอันนี้เป็นต้นตอที่ได้จาก ไทรเกาหลีนะครับ นี่ ลักษณะของเขานะครับ อันนี้เป็นลำต้นของเขานะสังเกตเบิ่งนะครับใบก็จะแตกออกเรื่อยๆนะครับจะต่างจากต้นไทรย้อยนะครับที่ เขาชำนะครับเพราะว่าไอ้พวกนั้นเกิดจากรากนะครับใบก็จะบ่แตกนะครับแต่ถ้าเอารากพวกนี้ไปก็จะบ่แตกรากแตกใบออกมาคือกันนะครับ อันนี้เป็นนะฮะ เขาจะเสียบนะครับตามทรงตามพุ่มนะครับของ ไทรเกาหลีนะครับแต่ละต้นแต่ละทรงก็บ่คือกันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับตรง แผลนะครับหรือว่าตรงรอยที่เสียบนะครับ อันนี้คือลำต้นที่ เลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ ปาดออกนะครับแล้วก็เสียบนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะเสียบด้วยกัน4จุดนะฮะเดี๋ยวหลายปีไปเขาก็จะแตกนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่ แน่นอนกว่าการชำก็คือการ นะระบบรากของเขาเนี่ยจะดีกว่าระบบรากแบบที่เขาชำเป็นท่อนนะครับนี่สังเกตเบิ่งนะฮะรากเขา อันนี้เป็นรากจาก ต้นของเขาเลยนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งอีกต้นนึงนะ อันนี้ก็คือกันนะครับ นะเลี้ยงไว้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปส่ง หมวกนะครับเป็นทรงดอกเห็ดนะฮะ แต่ว่าก็จะมีใบออกมาเรื่อยๆนะครับเขาก็จะค่อยริดค่อยหยังเอานะครับ ที่เห็นชัดเลยก็น่าจะเป็นต้นนี้นะครับต้นนี้น่าจะเลี้ยงไว้แต่ว่าบ่ได้มีเวลาแต่งนะครับ นะก็เลยอยู่ปนกันแบบนี้แหละ รากเขานะครับ รากเยอะนะครับ เดี๋ยวรากเลี้ยงไว้จักหน่อยเขาก็ล่างๆหนีบออกนะครับก็โชว์รากก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ไทรเกาหลีนะครับมาอีกต้นนึงนะครับต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ ขึ้นขายนะครับ ก็สวยนะครับสวยคนละแบบ ใบก็จะมีพวก ล่าดำแน่นะครับเป็นเพียเป็นอย่างแน่นะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจก็ สามารถนะครับเลี้ยงต้น ไทรเกาหลีไว้นะครับแล้วก็ขัดกิ่งออกนะครับนี่ นะห้อยที่ตัดนะครับแบบต้นน้อยๆที่ผมเคยซื้อไปนะครับเขาก็ตัดพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ นำยอดมาเสียบนะฮะอันนี้ก็เขาก็เสียบแบบ ผ่าข้างนะครับเสียบ2อันนะครับแต่ว่าตายไปอันนึงนะครับ มันก็บ่ใช่ว่าจะติดทุกอันนะครับอันนี้ขนาดเพิ่นเฮ็ดขายนะครับ ตรงนี้ก็คือกันนะครับสังเกตเบิ่งนะ บริเวณตรงนี้ก็บ่ติดนะฮะ นี่นะครับเวลาเรานำมาใส่กระถางนะครับ ก็จะสวยนะครับ ใส่หินใส่หยังนะครับตกแต่ง นะ ทางนี้ทางนั้นนะครับจะสวยบ่สวยนะมันก็อยู่ที่กระถางนะครับกระถางใส่นะถ้าอยู่ธรรมดามันก็เป็นทรงแบบนี้นะครับถ้าใส่กระถางดำนะครับถ้าเราเปลี่ยนมาใส่กระถางพวก นะฮะเป็นกระถางบอนไซเป็นกระถาง ทรงจีนทรงหยังนะครับมันก็จะดูสวยขึ้นไปอีกนะครับมีราคาไปอีกนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ทรงง่ายๆนะครับเป็นพุ่ม เขาก็เอาหินเอาหยังมาเกาะนะครับ นี่แผลก็ยัง เนี่ยยังมีห้อยอยู่นะฮะการเสียบ เนี่ยนะ ลักษณะของการเสียบ ยังมีพลาสติกนะฮะ รากพวกนี้เขาก็เสียบได้นะครับกิ่งพวกนี้นะ เขาก็เสียบได้นะครับอยากเสียบนะฮะ อันนี้สงสัยจะเสียบบ่ติด อันนี้น่าจะเสียบบ่ติดนะเดี๋ยวก็ถ้าจะเสียบเพิ่มก็คัดตรงนี้ออกแล้วก็เสียบนะครับได้คือกัน นะฮะอันนี้ก็เป็น นะเอาไม้มาให้เขาเกาะนะฮะ แล้วแต่จินตนาการนะครับ เมื่อกี้ถามจากน้องที่เฝ้าแล้วนะพี่เขาน่าจะบ่มีเวลาแต่งเท่าใดนะครับอันนี้เป็นบอนไซ เป็น ช้อนเงินช้อนทองกันนะครับแต่ว่า บอกพี่เขาบ่ได้มีเวลาแต่งนะครับก็ร่วมเป็นอันเดียวกันเลยนะครับทั้งไทร เกาหลีแล้วก็ไทรย้อยเลยนะครับ พวกนี้คือกันนะ น่าจะทันได้มีเวลาเสียบเท่าใดนะครับ ก็แค่คัดกิ่งออกเนี่ยนะฮะคัดกิ่งออกแต่ว่าบ่มีเวลาเสียบนะครับผม นะ นี่นะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจก็ แวะเวียนมาเบิ่งได้ครับร้านต้นไม้อยู่หนองบัวลำภูนะฮะ ร้านกำไลทองนะครับ เบิ่งตัวอย่างเพื่อได้นะครับวิธีการ เสียบยอดนะมีหลายจุดนะ ตรงนี้มันเป็นที่ขายขุยมะพร้าวนะครับผม ที่อื่น ร้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่า ช้อนเงินช้อนทองอยู่ฝั่งพุ่นก็มีนะครับแต่ว่าบ่ได้เดินไปนะครับ อันนี้ทายเพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับสำหรับวิธีการ วาง ยอดนะครับที่เราจะนำไปเสียบนะครับเพื่อนึกออกว่าจะเสียบแบบใดนะครับรูปแบบใดนะครับแต่ข้อดีของอันนี้ก็คือนะครับ ระบบรากเขาแน่นแล้วนะครับเวลาเราเสียบบ่ติดเราก็สามารถคัด ต่ำลงมาอีกแล้วก็เสียบใหม่ได้นะครับอันนี้ก็ ห้อยเสียบเพิ่มนะครับเราก็เสียบเพิ่มเรื่อยๆนะครับทั้งเสียบทั้งขายนะครับ นี่นะ ก็คือกันกับที่ ผมพาเพื่อนๆ เฮ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ขอตัวกันครับผมจังได้กับฝากนะครับกดติดตามนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ